ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่าง แก่เราทั้งหลายมาดังนี้ว่า ลูกๆทั้งหลายเอ๋ย ลูกจงพิจารณาตามนี้เถิด บ่อยครั้ง ที่ลูกนั้น ต้องกล่าวคำว่าขอโทษ และคงจะบ่อยครั้งอีก ที่ลูกนั้น ได้เคยได้ยินคำว่าขอโทษ และ คำว่าขอโทษนี้ มัน ก็มีขึ้น ได้อยู่ทุกวัน ทุกวัน แก่ชีวิตของพวกเราทุกคน แต่ หากยกตัวอย่างเช่นว่า สมมติว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่ง ชอบทำผิดอยู่บ่อยๆทำผิดซ้ำๆแบบเดิมๆแล้วก็มักจะมากล่าวคำขอโทษ กับเราอยู่บ่อยๆ เสมอๆขอโทษแล้วก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้น ลูกก็คงจะเบื่อ และก็คงจะ ไม่ปรารถนา ที่จะข้องเกี่ยว หรือให้อภัยแก่คนผู้นั้นอีกลูกทั้งหลาย ฉะนั้นวันนี้เรามาคุยธรรมะ เรื่องการขอโทษกัน หากการขอโทษของคนเรานี้ เป็นการขอโทษเล่นๆไป ขอโทษ แบบไม่มีจิตใต้สำนึก ที่รู้สึกผิดจริงๆไม่มี ความรับผิดชอบ ในสิ่งที่ตนเองได้กระทำผิด โดยการกล่าวขอขมากรรม หรือขอโทษนั้น ย่อมไม่เกิดประโยชน์ ย่อมไม่เกิดผลอันใด กลับตรงกันข้ามซะอีก กลับทำให้ตนนั้น หลงว่า ทำผิดไป เดี๋ยวค่อยไปขอโทษก็ได้ ผิดพลาดไป ค่อยขอขมากรรมก็ได้ แล้วก็ปล่อยตัวปล่อยตน ให้ตนนั้น ต้องหลงทำผิด อยู่บ่อยๆ ต้องทำผิดแบบเดิมอยู่ซ้ำๆ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้น การที่เราจะขอโทษ ขอขมากรรม แก่ใครก็ดี หรือเรา จะทำอะไรก็ดี ที่จะเป็นเหตุของการผิดพลาด แล้วก็ทำให้ผู้อื่นนั้น เขาต้องรู้สึกเสียใจ รู้สึกเป็นทุกข์เป็นร้อน เดือดร้อน ในสิ่งที่เราจะกระทำ จึงไม่ควรแก่การกระทำ หากว่าผิดพลาดไป ด้วยความที่ไม่เจตนานั้น จึงจะควรแก่การที่กล่าว คำขอโทษ และหากแม้ว่าผิดพลาดไป โดยที่เรา เจตนาแต่ไม่รู้ว่าจะรุนแรงขนาดนั้น หรือว่าไม่รู้ว่า มันจะเกิดเรื่องราว เกิดเหตุ ที่มันรุนแรงร้ายแรงขึ้นมาก ขนาดนั้น เราก็สามารถกล่าวคำขอขมากรรมขอโทษได้ แต่เรา เมื่อขอขมากรรมขอโทษแล้ว ให้ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราดูว่า หากสมมติว่าคนคนหนึ่ง ที่เขาทำอย่างนี้กับเรา ผิดแล้วขอโทษ ขอโทษแล้วทำไม เราก็คงจะเหนื่อย และเบื่อกับคำขอโทษนั้น เมื่อเราเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้ว เรา ก็จง ทบทวนให้ดี สำนึกในความผิดนั้น แล้วค่อยกล่าวคำขอโทษ ขอขมากรรมนั้นไป จึงจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะได้รับการยกโทษได้ หรือจะหลุดพ้นจากกรรมจากโทษนั้นๆที่เราได้ทำเอาไว้ และต่อไป ก็อย่าทำอีก จึงจะเป็นการขอโทษ ขอขมากรรม ที่ถือว่าสำเร็จผล อย่างแท้จริง แต่หากว่าเราขอโทษแล้วทำผิดใหม่อีก ขอโทษแล้วขอโทษอีก ก็ยังทำเหมือนเดิมๆซ้ำๆไป นั้นคำขอขมากรรม คำขอโทษนั้นก็ย่อมไม่ส่งผล ให้แก่ตัวของเรา ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่คนเรานี้ จะทำความผิด นั้นก็ย่อมมีเป็นเรื่องธรรมดา แต่การขอโทษขอขมากรรมนั้น เรา ต้องขอมาจากใจจริงๆขอแล้วต้องรู้จักสำนึกจริงๆในวันนี้ ให้ มารู้ถึงเรื่อง การที่เรานั้น จะทำอย่างไร เพื่อที่เรานั้น จะได้ พ้นจากการที่เรา สร้างกรรมเอาไว้หรือ การที่เรานั้นจะแก้ไข หรือปรับเปลี่ยน ในการที่เรานั้นทำผิดไป ต่อผู้อื่น โดยการขอโทษขอขมากรรมนั้น ได้ในรูปแบบไหน ในรูปแบบที่หนึ่ง หากว่าเรานั้นกระทำไปโดยที่เรานั้น ไม่ได้ตั้งใจ อันนั้นก็เหมือนกันอย่างสมมติว่า ถ้าเราไปตีใครสักคนหนึ่ง ตีโดนเขาแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจตี ไม้มันล่วงไปโดนเองแต่ไม้นั้นล่วงไปตีหัวเขา ตีโดนเขา เราก็ขอโทษขอขมากรรมเขา เขาก็ย่อมให้อภัยเราเพราะเราไม่ได้ตั้งใจ แต่หากสมมติว่าเราทำไป โดยการที่เราตั้งใจ ตีหัวเขา แล้วเราก็ไปขอขมากรรม เขานั้นอาจให้อภัยเรา แต่ก็ยังคงเจ็บใจอยู่ หากว่าครั้งต่อไปเราทำใหม่อีก ย่อมแน่นอนว่าการขอโทษขอขมากรรมของเรานี้ ก็จะไม่ส่งผลอะไร แก่ เขาและเราอีกต่อไปแล้ว ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราทำอะไร จงอย่าเอาการกระทำของเรานั้นไปฝากไว้กับคำว่าขอโทษเป็นที่พึ่งของเราเลย เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่เราแล้ว เช่นเดียวกัน หากว่าการที่เราเป็นนักบวช การรักษาศีล ข้อห้ามต่างๆการประพฤติกระทำในสิ่งใด ข้อปฏิบัติในข้อใดๆทั้งหมด หากว่าเรานั้น ยังรักษาไว้ได้อยู่ ไม่ถึงขนาดว่า จะต้องละเมิดต่อศีล หรือ ในขณะที่เรานั้นจะต้องปล่อยให้ตนหย่อนในศีลไป แล้วค่อยมา ขอขมากรรมใหม่ ค่อยมาเริ่มต้นสมาทานศีลใหม่ก็ดี หรือ จะต้องมา จุดธูปจุดเทียน กล่าวคำขอขมากรรม ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากว่าสิ่งที่บกพร่องไป บกพร่องโดยที่ลูกนั้นไม่ได้เจตนานั้นจะหลุดจากการขอขมากรรม แต่หากว่าลูกนั้นได้คิดไว้ก่อนแล้วว่า ไม่เป็นไรหรอก ละเมิดศีลไปก่อน ปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปขอขมากรรมเอา เดี๋ยวค่อยไปสมาทานศีลใหม่เอา หากว่าลูกคิดแบบนี้ไว้แล้วการขอโทษขอขมากรรมนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร จงอย่าเอาคำขอโทษนั้น มาเป็นที่พึ่งของลูกในการทำความผิด ในการที่ลูกนั้นจะปล่อยตัวปล่อยตน ให้กระทำความผิดซ้ำๆเลยลูกเอ๋ย จงรักษาศีล จงรักษาข้อห้ามที่ตนนั้นพึงควรจะรักษาให้ดีเถิด แล้ว ลูกนั้นจึงจะได้พบกับความสุข ในการบำเพ็ญภาวนาในการที่ลูกนั้นเป็นนักบวชอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในวันนี้ ได้สอนธรรมะเรื่องการขอโทษขอขมากรรมนั้นเพื่ออะไร ขอไป เพื่อให้เรานั้นสำนึกผิดแก้ไขปรับปรุง ไม่ได้ขอโทษขอขมากรรมไป เพื่อให้ดูเป็นเล่นๆเพื่อให้ดูเป็นที่พึ่ง ให้เรานั้นได้สร้างกรรมเพิ่มขึ้นอีก หรือไม่ได้ขอขมากรรมขอโทษไป เพื่อให้เรานั้น ได้ รู้สึกดีขึ้นให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้นในชั่วครั้งชั่วครู่ แต่ขอขมากรรมไป เพื่อให้เรารู้สำนึกในเหตุต่างๆที่เราได้ทำ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะกล่าวคำขอโทษขอขมากรรมไป ให้ระลึกรู้ ระลึกสำนึกถึงความผิดที่เรากระทำไป ด้วยจิตใจ ที่แท้จริง ที่เข้าถึงความ ผิดพลาดนั้นอย่างแท้จริง รู้ถึงเหตุถึงผลของมัน รู้ถึงความผิดพลาดของมัน สำนึกแล้วอย่างแท้จริง จึงจะควรแก่การ ที่จะกล่าวคำขอโทษขอขมากรรมนั้นออกมา ไม่ว่าจะกับผู้มีพระคุณ บิดามารดาครูบาอาจารย์หรือว่าจะใครคนใดคนหนึ่ง นั้นลูกควรจะพิจารณาไว้ดังนี้เถิด และจงจำไว้ว่า หากการที่ลูกนั้น คิดในใจว่า ไม่เป็นไรหรอก ทำไปก่อน ค่อยไปขอขมากรรมก็ได้ค่อยไปขอโทษก็ได้ นั่นก็เหมือนกันที่ลูกนั้น สมมุติว่า ถ้าคิดไว้แบบนี้ ตีหัวคนนี้ก่อน ค่อยไปขอโทษก็ได้ ลูกเอ๋ย ลูกจงนึกถึงตัวของลูกเถิด ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งบอกว่า คิดไว้ในใจว่า ตีหัวลูกก่อน แล้วค่อยมาขอขมากรรมนั้น ลูกคงจะไม่ให้อภัยเขาใช่ไหมล่ะลูก หากว่าเป็นเช่นนั้น เราก็จงอย่าทำเช่นนั้นเลย อย่าคิดว่าทำผิดแล้วค่อยขอขมากรรมเลย เพราะความผิดนั้นก็จะรุนแรงขึ้นมากกว่าที่ทำผิดไป โดยที่ไม่รู้หรือรู้แต่ไม่คิดที่จะนึกถึงเรื่องที่จะทำแล้วค่อยขอโทษอีกด้วยซ้ำไป สมมุติว่าคนหนึ่งถ้าทำไปด้วยความโกรธความโมโห ทำไปหน้ามืดตามัว อันนั้นเขาก็ยังไม่มีสติที่จะทำความผิด แต่หากว่าเราทำไปทั้งๆที่รู้ว่าทำไปแล้วจะเกิดอะไร ทำไปแล้วต้องขอโทษยังไงต้องทำยังไง อันนั้นความผิดยังรุนแรงมากกว่าอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงจำไว้ ดังนี้เถิด แล้วลูกจงนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของลูกในทุกๆวันเถิด ก่อนจะทำอันใดอะไรออกไปให้จงพิจารณาให้ดี แล้วค่อยทำ อย่าทำแล้ว แล้วค่อยขอขมากรรมขอโทษในภายหลัง การขอโทษขอขมากรรมนี้มีไว้สำหรับผู้ที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือสำนึกผิดแล้วจริงๆเท่านั้น ไม่ได้มีไว้ให้ใช้เล่นๆไป สาธุ